คุณลติกรดอนทวินค่ะ1ชุดจ้า คุณพรเพนแสงสายทอง1ชุดพร้อมดอกไม้ค่ะ คุณวชิรวิทย์ชะเอมนะคะคุณวชิรวิทย์ชะเอม1ชุดพร้อมดอกไม่มีดอกไม้นะขอโทษทีค่ะ
สวัสดีค่ะ จิบไปคุยไปกับกาแฟเด่นชัยนะคะ วันนี้เรามาคุยเรื่อง
ครับ <coughs>
Talk of the Town
ครับ เรื่อง
ใส่บาตรออนไลน์
ได้บุญไหม <laughs> อันนี้
ได้บุญไหม เรื่องมันเกิดขึ้นว่า
เออ
มีชายคนหนึ่งนะคะ เขาจะไลฟ์สำหรับรับเงินโอน
อืม
เพื่อที่จะไปใส่บาตรเพราะเขาขายข้าวแกงอยู่แล้วข้าวแกงชุดในตลาด
อ่า เออ
ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ตั้งราคาด้วย
ราคาประมาณ 40-50 บาท
อ่า
แล้วเนี่ยพอไลฟ์เสร็จก็จะมีคนแจ้งชื่อเข้ามา เขาก็จะเขียนชื่อใส่ลงไปในถุงแกง
เออ อ่า
แล้วก็ใส่บาตรลงไปให้กับใส่บาตรให้พระ แล้วก็เอ่ยชื่อคนคนนั้น
เออ
ว่าได้รับใส่บาตรให้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแจ้งเหมือนแจ้งอะเหมือนไลฟ์สดอะ
ไลฟ์สดไลฟ์สด เออ
ไลฟ์สดใน TikTok อะ
เออ
นี้บนโลกออนไลน์เนี่ยก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน
ครับ
บางคนก็บอกว่าได้บุญ บางคนก็บอกว่าไม่ได้บางคนก็บอกว่าได้น้อย
เออเออ เออเออ
แล้วในความเป็นจริงเนี่ยมันคืออะไรคะ
มันคือมันก็มีประเด็นเนาะมีประเด็นก็คือ ชาวเน็ตหรือว่าคนที่มองอยู่อะอย่างพวกเราก็ตามเนี่ยก็จะตั้งข้อสังเกตหลายเรื่องเนาะ
ค่ะ
อย่างบางคนก็จะบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้นัดกันกับพระหรือเปล่าใช่ไหมว่าเอ้ยพระเตรียมกันหรือเปล่าเหมือนกับรู้กันอะว่าเออจะใส่บาตรอย่างนี้ต้องมาอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้กันอย่างนี้จะได้บุญไหมเหมือนเตรียมกันไว้จัดฉากอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม อืม อืม
หรือบางคนก็จะบอกว่า
อืม
พระเอาของมาเวียนหรือว่าร้านไอ้ที่เนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยเจ้าของที่รับเนี่ยเอาของเก่าที่ใส่แล้วมาเวียนเวียนเวียนซ้ำๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไง
เออ อืมอืม อืมอืมอืม
มันจะรู้สึกดีไหมมันจะดีไหมอะไรเงี้ยเอออันเนี้ยอันนี้ก็
อ่าอ่า
มีประเด็นอย่างเงี้ยในโซเชียล คนก็ทอล์กกัน <laughs> จริงๆแล้วก็ถ้าพูดถึงว่าการทำบุญอ่ะนะ
อืม
ถ้าตามหลักของการทำบุญจริงๆแล้วอ่ะมันมีองค์ประกอบ มีองค์ประกอบก็คือ3อย่างให้เราดูตรงนี้นะให้เราดูตรงนี้เลยว่าจะได้บุญหรือไม่ได้บุญเนี่ยให้เราดูที่องค์ประกอบ3อย่าง
อืม อืม
นะ3อย่างนี้มีอะไรบ้าง <coughs> หนึ่งก็คือ วัตถุสิ่งของที่เราให้เนี่ยเป็นของดีไหมของที่เอามาบริสุทธิ์ไหม
อืม
อย่างเราใส่บาตรออนไลน์เนี่ยเราโอนเงินใช่ไหม
อืม
เงินเราเนี่ย
ที่โอน
ที่โอนไปเนี่ย
อ่า
เป็นเงินบริสุทธิ์ไหม
มิจฉาทิฏฐิหรือสัมมาทิฏฐิ
เป็นเงินที่แบบว่า ไปได้จากไปลักขโมยหรือไปโกงเข้ามาหรืออะไรอย่างนี้ไหม
อืม
ถ้าไม่ใช่เนี่ยก็แสดงว่าของเราบริสุทธิ์ละเงินเราอ่ะเป็นเงินที่เราบริสุทธิ์เราทำมาอาชีพหรือว่าลูกหลานให้มาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อ๋อเออ อืม
เป็นเงินที่เราได้มาโดยความบริสุทธิ์อันเนี้ยถ้าองค์ประกอบเนี้ยผ่านเนี่ยก็คือได้บุญไปแล้วส่วนหนึ่งละแน่นอนใช่ไหม
อืม อืม อืม
องค์ประกอบที่สองเนี่ยก็คือว่า ขณะที่เราทำหรือว่าเจตนาความตั้งใจเราเนี่ย
อืม
เป็นยังไงอันนี้มาดูที่ใจตัวเองแล้วนะไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งของแล้วนะอันแรกคือเงินทองเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งของแต่อันที่สองเนี่ยคือมาดูที่จิตใจของเราแล้วว่ามันเป็นยังไง
อืม อืม
เขาจะแบ่งเป็น3ช่วงช่วงแรกคือว่าก่อนที่เราจะโอนเงินหรือจะทำบุญเนี่ยเราคิดยังไง
อืม
ถ้าเราคิดดีเราตั้งใจดีอันนี้เราก็หนึ่งเนี่ยผ่านใช่ไหมแต่ถ้าเราเฮ้ยไม่อยากทำเลยเขาบังคับอันนี้ไม่ผ่านนะ <laughs> ใช่ไหมแต่ถ้าเราตั้งใจเนี่ยอันนี้ผ่านแล้วอันที่สองคือขณะที่เรากำลังโอนเงินหรือว่าขณะที่เราเขาออกชื่อเราอ่ะเวลาใส่บาตรอ่ะ
อืม อืม
เราดีใจไหม
อืมปิติ
ปิติใจไหมมีความสุขไหมถ้ามีอันนี้ก็ผ่านล่ะข้อ 2อันที่3เจตนาคือหลังจากที่ทำบุญแล้วเรารู้สึกยังไง
อืม อืม อืมอืม
ใช่ไหมถ้าเรายังแบบโอ้ยเสียดายไม่อยากไม่น่าทำเลยอันเนี้ยไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
บุญลดลงแล้วกำลังบุญลดลงแล้ว
เออ
หรือว่าพอมีคนมาเม้นหน่อยเอ้า
จิตตก
จิตตก <laughs> อันนี้ก็
เออไม่ได้อีกเออ
บุญก็ลดลงมาอีก ไม่มันก็ไม่เหมาะนะ
เออ
งั้นก็จึงตรวจสอบว่าใจของเราเป็นยังไง
ศรัทธาต้องเต็มเปี่ยม
ใช่
อืม
อันแรกคือเรามีเงินทองเราของบริสุทธิ์ใช่ไหมอันที่สองคือความตั้งใจเราดี
อืม
อันที่สามก็คือผู้รับพระ
อืม
ที่มารับเนี่ย
อืม
ถ้าท่านเป็นพระที่ไม่ใช่พระปลอม
อืม
ใช่ไหมเป็นพระที่ปฏิบัติดี
พระจริง อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือครบละเพราะฉะนั้นเวลาตรวจสอบการทำบุญเนี่ยไม่ว่าจะอย่างอื่นด้วยนะไม่ใช่ว่าเฉพาะออนไลน์นะ
อืม อืม
บุญทั่วไปด้วยเวลาเราไปใส่บาตรหรือไปทำกฐินพระป่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ตรวจสอบเอา3ข้อเนี่ยมาตรวจเลยว่าเรามีของที่เราให้เนี่ยบริสุทธิ์ไหมหรือว่า เจตนาความตั้งใจเราเป็นยังไงดีไหมหรือว่า พระที่ไปรับหรือคนที่รับ
อืม อืม
ของเรานั้นเป็นยังไง
สะพานบุญเกี่ยวไหม
สะพานบุญก็สะพานบุญจริงๆแล้วการเอาที่ไปให้แบบนี้มันก็เปรียบเสมือนการที่เรา เหมือนกับให้คนอื่นทำแทน
อืม
ใช่ไหม
อืม
ก็เหมือนกับเราใส่ซองผ้าป่านั่นแหละ
จ้างเขา
<laughs> ก็เหมือนกันเหมือนกับเราจ้างเขาหรือว่าเราฝากเขา
อืม ทำโรงทาน
ใช่ไหม
อืม
เหมือนจ้างหรือฝากอะไรอย่างเงี้ยก็คือไปทำบุญให้
อืม อืมอืม
แทนเราเป็นตัวแทนเราคำว่าตัวแทนเนี่ยก็คือตัวแทนอ่ะใช่ไหมยังไงก็คือทำแทนเราอยู่แล้ว
อืม อืม ใช่
ใช่ไหมเรามอบเงินให้เขาไป
อืม
ก็เป็นเงินของเราจริงไหม
อืม
เขาเป็นตัวแทนเป็นส่วนแทนของเรา
อืม
ซึ่งถ้าเขาทำให้เราไม่ดีอ่ะหรือว่าไม่ถูกต้องอ่ะ
อืม
ก็เป็นการเป็นบาปของเขาไปหรือว่าเป็นส่วนที่ไม่ดีของเขาเขาก็รับไปแต่ถ้าส่วนที่เราถูกต้องแล้วทุกอย่างแล้วเราก็ได้บุญตามนั้นหมดเลย
อืม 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 อย่างคนมาเม้นนี่เขาบอกว่าโอ้ เขาอยู่ตั้งฮอลแลนด์ประเทศฮอลแลนด์ฮอลแลนด์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็สามารถที่จะทำบุญอย่างเงี้ยดีทำให้เขา
อ่า
ได้ใส่บาตรด้วย
ใช่
หรือบางคนที่พิกลพิการอย่างเงี้ยไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวร่างกายได้ก็ฝากเงินทำบุญแบบนี้เขาก็ได้บุญด้วยใช่ไหมอ่า
ทีนี้ อ่า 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 ก็ได้บุญก็อย่างที่บอกว่าตรวจสอบ3ข้อไง
อืม
ว่าเจตนาดีไหมเงินทองได้มายังไงผู้รับเป็นยังไงถ้าครบทั้ง3องค์ประกอบแล้วอ่ะก็มันก็ได้บุญเต็มที่แหละ
อ่า อืมอืม
เนาะทีนี้ อย่างหลวงพ่อพระพยอมเนี่ยท่านก็พูดไว้
อืม
พูดไว้น่าสนใจเนาะท่านก็บอกว่า คนที่มีจิตเป็นกุศลแล้วเนี่ยแต่ไม่มีเวลาไปทำบุญเนี่ย นะบางคนอายุเยอะใช่ไหมล่ะไม่มีใครพาไปใส่บาตร
อืม อืมอืม
หรือว่าไปมาเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
โลกที่เป็นการพัฒนาแบบออนไลน์เนี่ยมันก็ช่วยได้
5G ซะแล้ว
<laughs> มันก็ช่วยได้ ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมหรือว่าเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเรา
อืม
ใช่ไหมให้เรามองเป็นภาพกว้างว่าเราได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
อืม
ใช่ไหมให้เราก็ได้ทำบุญพระท่านก็เอาไปดูแลวัดดูแลกิจการสงฆ์อะไรเงี้ย
อืมอืม
มันก็จะเป็นผลดีกับศาสนาโดยรวม
อืม
อย่าไปคิดแค่ว่าเอ้ยเราทำบุญ กับนั่นกับนี่แล้วเกิด เป็นอกุศลแบบ คิดเยอะ
อืม
<laughs> คิดเยอะแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยนะอย่าว่าแต่ทำบุญอย่างนี้เลยแค่เราอนุโมทนาเราก็ได้บุญ
อืมอนุโมทนากับทุกคนที่ทำบุญ
ใช่ใช่
อ่า
เราไม่ต้องไป ถ้าเราไม่มีเวลาหรือขนาดว่าเราทำเองไม่ได้อะ
หรือไม่มีปัจจัย
ใช่
อ่า
เราแค่เห็นเขาทำบุญเนี่ยแค่เห็นเขาใส่บาตร
ยินดีกับเขา
ใช่เราสาธุกับเขาเนี่ยเราก็ได้บุญแล้ว
ได้บุญด้วย
เอออันนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าไปใส่แบบนี้นะ
อืม
ถ้าไปใส่แบบนี้ยิ่งจะแบบดีขึ้นไปอีกอย่างหนึ่งเลยใช่ไหมมันก็เป็นการเราได้สละเสียสละ
อืมอืม ได้เพิ่มขึ้น
ใช่ ที่ท่านถึงบอกว่าการทำบุญอ่ะมันมีตั้ง10อย่าง
อืม ยังมีคำถามอีกนะมีคำถามว่า
ใช่ไหม เออ
สมมติว่าพระรับบาตรเสร็จแล้วเนี่ยเพราะว่ามันเยอะไงการใส่ออนไลน์เนี่ยพระก็ใส่ได้เยอะมากพระเอามาวน
เออเออ เออ
และเป็นปัจจัยแทนได้ไหม
ครับ เออ คือ ถ้าทางพระเนี่ยเขาเรียกว่าการผาติกรรม
อ๋อ
การผาติกรรมเนี่ยการผาติกรรมก็คือ เอาของที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย มาออกมาจำหน่ายหรือออกมาให้คนอื่น
อืม อืมอืม
เพื่อที่จะ เอาผลหรือเอาสิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยมาทำในสิ่งที่ดีขึ้นหรือดีกว่า อย่างเช่นว่าสมมุติว่าพระท่านฉันข้าวแล้วเนี่ยหรือว่าของอย่างอื่นแล้วเนี่ยไม่ได้ใช้
อืม อืม
ท่านก็ให้คนไปเอาไปขายหรือเอาไปให้คนอื่น
อืม
อย่างเงี้ยแล้วท่านก็ได้ปัจจัยได้อะไรกลับมาท่านก็เอามา
ค่าน้ำค่าไฟ
ค่าน้ำค่าไฟมาสร้างโบสถ์สร้างศาลามาทำนุบำรุงวัดอย่างเงี้ย
อ่า ทำอย่างอื่นแทนไปอ่า
อันเนี้ยก็ไม่ผิดอะไร
ก็ไม่ผิด
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดเข้าพกเข้าห่อตัวเองอันนั้นก็แน่นอนใช่มันก็ผิดแน่นอนแหละ
ก็ไม่ได้ใช่ไหมอ่า อื
เนาะ ดังนั้นก็บางทีเนี่ยเราเห็นว่าการทำบุญแบบที่เราเวียนอย่างเงี้ยใช่ไหม เราอาจจะคิดว่าเอ้ยมันได้บุญไหมมันเหมาะไหมอย่างเงี้ยจริงๆมันก็มีหลักของมันอยู่
อืม อืม
เพียงแต่ว่าทำให้ถูกต้องแค่นั้นเอง
อืม
เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เราคิดเอง
เออ
มันเป็นเรื่องทางพระธรรมวินัยเป็นเรื่องทางพ
อืม
ระสงฆ์คณะสงฆ์เขามีกฎมีระเบียบมีวินัยอยู่แล้ว
อืม อืม
เพียงแต่ว่าทำให้มันถูกมันก็ถูกต้องก็ได้บุญนั่นแหละ ไม่ใช่คิดเองทำเอง <laughs> เนาะ
สรุปก็คือการทำบุญออนไลน์
ครับ เออ
ก็ได้บุญเช่นกัน
ได้แล้วได้บางทีได้เยอะด้วยนะ
อ่า ได้บุญเช่นกันการอนุโมทนาบุญก็ได้บุญเช่นกัน
อืม ใช่
เออการที่พระเอาสิ่งของไปผาติกรรม
ใช่
ก็ได้บุญอีกเช่นกัน
ใช่
บุญก็มีได้หลายทางแล้วก็การทำบุญออนไลน์แบบนี้ก็ส่งเสริมให้กับคนมาทำบุญมากขึ้น
เออ เออ ใช่
เพราะมันเป็นยุค 5G คนที่อยู่ห่างไกลคนที่ป่วยติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถจะร่วมทำบุญได้ซึ่งเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนา
ใช่ ใช่
ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะและกดติดตามกาแฟเด่นชัยค่ะสั่งซื้อได้ทุกช่องทางทั้ง Facebook Lazada Shopee หรือเว็บไซต์นะคะกาแฟเด่นชัยคาเฟ่ .com ค่ะวันนี้ก็สัวัสดีค่ะ
คร บสวัสดีครับ